แฮก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พบกับแอปเงินฟรีกับ Buy Apple หนึ่งสอง นะคะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว ก็ขอพัก บัญชี PayPal ไว้ก่อนนะ ชั่วคราวนะคะ ขอพักไว้ก่อนละกัน สำหรับบัญชี PayPal ก็วันที่หนึ่งมีนานะคะ เดี๋ยวก็ถ้าเกิด เอ่อ เปิดเมื่อไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ แล้วก็มาสอนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการสมัครบัญชี PayPal เนาะ อ่า สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับแบบสอบถามเนาะ I-Say นะคะ สำหรับบางคนก็เคย เล่นแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเล่นนะคะ อืม ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเข้าเนื้อหากันก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อ่า มาเข้าเรื่องกันเลย ทีนี้แอปนี้นะคะ ก็มีการอัปเดตนะคะว่า แบบสอบถามนี้ คือได้เงินเข้ามาจริงๆนะคะ เพราะว่าแอป แบบสอบถามนี้นะคะ แอดก็เล่นมาระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ก็ อย่างที่บอกไปต้นหลายๆคลิปเลยนะคะ ว่าควรมีไว้เล่นหลายๆอันหลายๆตัวนะคะ เพื่อที่จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในการ เอ่อ เล่นนะคะ ก็ แบบสอบถามนี้ก็จะเข้ามา สาม วันที สี่ วันก็มี บางทีอาทิตย์หนึ่งก็มีเข้ามาทุกวัน บางทีก็เข้ามาทุกวันก็มี อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ วันนี้นะคะก็ จะมารีวิวนะว่า เอ่อ confirm นะคะว่า แอปนี้เว็บไซต์นี้นะคะ ได้รับเงินแล้วจริงๆนะ พอดีว่าต้องขอโทษด้วยลืมก๊อปลืมแคปไว้ให้ดูนะ คือมันได้จริงๆนะ ก็เลยมารีวิวแล้วก็มา confirm กันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าได้กันได้มาแล้วจริงๆนะคะ ก็ เอ่อ รู้สึกว่าจะแลก ห้า วันหรือ สาม วันทำการนี่แหละ ก็จะเข้า เอ่อ โทรศัพท์เติมเงินนะ เป็นแบบเติมเงินนะคะ ก็เข้า สาม ค่ายนี้เลย มี TrueMove เอ เอส ดี แท็ก อะไรนี้เข้ามา ก็รู้สึกว่า มันเขามีหักนะ ไม่เต็ม ร้อย บาทนะคะ รู้สึกจะได้ เก้าสิบ เก้าสิบสอง บาทหรือไงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อ่ะ เรามาดูหน้าตากันเลยนะว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงนะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเว็บไซต์นะ แอดเอามาให้ดูจอใหญ่ๆเลยละกัน ในมือถือ ก็โหลดสามารถโหลดแอปเข้ามาได้นะ ก็แบบสอบถามนี้ไม่เน้นเชิญเพื่อนนะคะ ก็มีให้คะแนนเชิญเพื่อนเหมือนกัน รู้สึกว่า นี่มีแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อน เพื่อนๆก็จะได้เข้ามา สามร้อย คะแนนนะคะ สามร้อย คะแนนสำหรับการแนะนำเพื่อน นะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แอดก็ไม่ค่อย เอ่อ เน้นเท่าไหร่นะในการแนะนำเพื่อนอะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนอื่นจะกรุณาก็ คัดลอกลิงก์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะคะ ในการ โหลดนะคะ ในการเล่นนะคะ ขั้นตอนในการแลกของรางวัลนะคะ อ้อ ขั้นตอนในการสมัครก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ขั้นตอนแรกๆเลยนะคะ ที่เคยสอนไปแล้วนะคะ สำหรับ เว็บไซต์นี้นะคะ หรือแอปพลิเคชันนี้เคยสอนไปแล้ว เดี๋ยวยังไงก็จะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครเข้ามานะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะมาแนะนำในการ แลกของรางวัลนะคะ ก็ได้พันหนึ่งพันสองร้อยเท่านั้นเองในการ แลกเงินหนึ่งร้อยบาทเข้าเติมเงินเห็นไหม อย่างเติมเงินเข้า True Move เข้า ดี แท็ก ก็ก็ พันสองร้อย แต้มเหมือนกันเข้าเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูขั้นตอนเลยก่อนขั้นตอนก็ได้สมมติว่าเพื่อนๆนะใช้ True True Move ใช่ไหมคะ มาดูกัน ใช้ True Move ใช่ไหมคะ ก็เลือกเลย ปึ้งแลกของรางวัลก็กดไปตรง แลกรับของรางวัลใช่ไหม ขั้นตอนต่อไป อ่ะ ทำไมไม่เลื่อนให้ล่ะ สักครู่ อ่าขั้นตอนต่อไปเขาจะถามรหัสผ่านเรานะคะ ก็คือรหัสรหัสผ่านเราใช้รหัสผ่านอะไรนะคะ เขาก็จะตรวจสอบด้วย เพื่อนๆก็ใส่เข้าไป ตึ้งพอใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย เขาจะเข้าสู่หน้าจอนี้ว่าวันเดือนปีเกิดอะไร เขาก็บอกว่าให้ ตอบเป็นความจริงด้วยนะคะ ห้ามโกหก อ่าก็ต่อไปนะคะ เขาจะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆที่ต้องการจะเติมเงิน แลกของรางวัลเข้าไปนะคะ จึงต่อไป จะเข้าสู่หน้าจอ สำหรับ ตรวจสอบนะชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ จริงไหมถูกต้องหรือเปล่าเพื่อนๆก็ถ้าถูกต้องแล้วก็คลิก คลิกเข้าไปเลยว่าถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปจะขึ้นหน้าจอนี้เขาก็จะบอกว่า กรุณารับข้อความยืนยันเหมือนประมาณว่าเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะแล้วก็รหัส ที่เราส่งอันนี้รหัสของแอดไป เก้าสามแปดสี่ นี่เป็นรหัสยืนยันนะคะว่าเราได้ทำการแลกของรางวัลแล้วเรียบร้อยก็ประมาณ สองถึงสาม วันนี้นะคะ ให้ตรวจสอบดูนะคะเขาก็จะเบอร์โทรศัพท์อีเมลประเทศนี้อะไรอย่างนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อตรวจสอบ นะอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อนๆก็รอประมาณ สามถึงห้า วันทำการนะคะแล้วลองมาเช็ค เช็คหน้านี้ดูเช็ค เมื่อเราทำการแลกเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ เพื่อนๆเห็นไหม แอดแลกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง ก็คือเดือนมกรานะคะ วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง เดือนมกรานะคะ หมายเลขคำสั่งซื้อก็จะตรงกันกับตะกี้ใช่ไหม ที่เราขอแลกไปรหัสอันนี้นะคะ อ่ะ แล้วเรามาเช็คกันว่าแอดแลกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่งนะ มันจะเข้าวันที่เท่าไหร่นะ อ่ะ เราลองมาเช็คดูกันสำหรับเว็บไซต์นี้ก็ไม่ค่อยเน้นแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเล่นกันได้อย่างแบบสบายๆเลย เล่นไม่ต้องเอ่อเน้นแนะนำเพื่อน อ่ะ มาดู อันนี้เห็นไหม แอดก็จะได้วันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง เห็นไหม ดำเนินการแล้วโดยผู้ให้บริการนะคะ แลกไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย แต้ม ก็ได้รับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า แลกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่ะ ก็ประมาณ แปด วัน ไม่เกิน สิบ วันทำการ อ่ะ ก็คือได้รับแล้วนะคะ ได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท อ๋อ ไม่ใช่สิ ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด เขาหักบริการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็ เอ่อ แอปนี้ เว็บไซต์นี้นะคะ ก็แอดมา confirm นะว่าเขาได้จริงๆนะคะ ยังได้อยู่นะ ยังเล่นได้อยู่ เพื่อนๆก็สามารถสะสมแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ ทำการแลกเป็น เอ่อ เติมเงินเนาะ ระบบเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็เล่นไม่ยากก็ค่อยสะสมกันไปนะคะ สำหรับแอปนี้เว็บไซต์นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ที่จะมารีวิวกันให้ทราบกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะมี เอ่อ แอปพลิเคชันตัวไหน เว็บไซต์ตัวไหนที่ได้เงินฟรีโดยไม่ต้องลงทุนอีก เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ